สบายดีและสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้หามีพายุฝนมาพี่น้อง เมื่อกี้นี่ มาแบบกะทันหันขนาดเลย มาแบบเฮาเตรียมตัวจนบ่ทันพี่น้อง ข้าวเฮาผัดเกี่ยวแล้ว สีอันปั่นแล้วหั้นนะ เฮาเอามาปะไว้อยู่อันหว่างนี้เลย และบัดนี้ฝนมันพะมาทางนี้เนาะ พะเข้าแบบป้าอย่างแฮงเลยพี่น้อง มาแบบเม็ดบักใหญ่ฝนนะ เม็ดเฮานิ้วก้อยนิ้วก้อยพี้ พะมา จนว่าแม่ว่าแตกตื่น จนลืมเบิ่งว่าฝนพะเข้า จนน้องน้อยสวดกับสาวสุกว่า ลืมปกข้าวว่ะ ก็เลยพากันเอาผ้ายางปกข้าว พอดีแม่เพิ่นซื้อผ้ายางมาใหม่เนาะ ก็เลยว่ามีผ้ายางปกพอดีเลย ที่จริงฝนนะพะเปียกไปอันหลายเติบเลยพี่น้อง เพราะว่ามันพะเข้ามาแบบป้อโดยตรงทางนี้เลย พะเข้ามา จนว่าเปียกหน่อยหนึ่งแล้วจั่งปกแล้ว สาวสุกกะผมจนเปียกพี่น้อง แข่งฝนแล่นมา <laughs> แต่ตูบอันเถียงนาเฮาหั้นแหละ สาวสุกหานอนหลิ้นอยู่ นอนหลิ้นอยู่แล้วผัดว่า อยู่ๆ ผัดมีอันลมมาค่อยๆ เนาะพี่น้อง ทีแรกหั้นนะ คิดว่าฝนนะสิตกปอยๆ แล้วผัดว่าตกอ้ามาบาดเดียว แล่นแข่งฝนมาพี้ มาหาแม่เพิ่น <laughs> กำลังว่าสิเซือบหลับ นอนอยู่ดีๆ ผัดว่าพายุฝนมาบาดเดียว เกือบอัน <laughs> สาวสุกปิวไปกับพายุแล้วติพี่น้อง <laughs> เพราะว่าพายุป้าแฮงเติบเนาะ มีขี้เมฆดำเซิ่ง แต่ว่ามันกะมีแดด คิดว่าฝนสิบ่ตก แล้วผัดว่าตกพี่น้องเอ๋ย นกก็พากันแบบตื่นปืนเมื่อกี้นี่หั้นนะ ตื่นปืนกะวิ่งมาพี้ ออกจากฮัง นกก็ได้เนาะ จนบ่ได้เข้าฮัง จักมีไผยิงปืนอยู่ทางป่าทางพุ้นนะ ยิงปืนไล่นกบ่ ที่สาวสุกถ่ายไปต้นคลิปหั้นเนาะพี่น้อง มีเสียงตึมๆ ในคลิปมา เพิ่นยิงประมาณ 10 ปลายนัดพู้น นกตื่น นกบินมาพี้ เต็มเลยนกค่ะ ป้า ลมกะแฮงเลยพี่น้อง สาวสุกจนหนาวอยู่นี่ค่ะ อากาศเฮ็ดให้เปลี่ยนแปลงบ่อยขนาดเลยเนาะ บุดฮ้อน บุดหนาว บุดเพราะว่ามีฝนตก จักว่าฝนห้ำเครื่องห้ำของ ผู้เพิ่นขายเครื่องขายของจนเก็บบ่ทันพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง อยู่ผัดมาบาดเดียว เนี่ย ขี้เมฆกะกำลังไหลไปพี่น้อง ไหลไปตกทางอื่นบ่บาดนี่ เซาแล้วทางเฮานะ หลังจากฝนตกแล้วผัดจักมีแดดเนาะ อยู่ๆ ผัดว่าตกมาบาดเดียว ตกแล้วผัดแดด แดดคือว่าบ่มีหยังเกิดขึ้น เดี๋ยวสาวสุกสิพาไปเบิ่งเถียงน้อยเฮาเนาะพี่น้อง ว่ามีสภาพเป็นจั่งใดตอนนี้เนาะ เด้ นก นก ป๊าด พี่น้อง เบิ่งนกหั้นนะ มันไปเป็นฝูงหั้นนะ เดี๋ยวพี่น้อง ขี้เมฆดำมาอีกแล้วนี่ บ่แม่นลูกนี่สิตกลงมาเซิ่งเฮาอีกบ่นี่ ພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງນຳກັນ ສັງກະສີเฮาหักเลย พายุลมฝนมาตอนเมื่อกี้นี่นะ ป้า ฝนแฮงเติบได๋ ตกมาประมาณ 10 นาทีนี่แหละ ประมาณ 10 นาทีตกมาแบบแฮงเม็ดใหญ่เนาะ พัดมา สาวสุขคิดว่าอันสังกะสีอันนี้หั้นสิปืดสิปิวมุ่นแท้เถียงเฮาว่าซั่น และสังกะสีสามแผ่นนี่หั้นมันยาวเนาะพี่น้อง มันยาวกายออกมา และว่าสิให้บ่าวอ้ายเพิ่นตัดอยู่ บ่าวอ้ายยังบ่ทันมีเวลาตัด และบัดนี้บ่คิดว่ายามนี้ยังสิมีอันฝนพายุอยู่นะ แล้วเพิ่นว่าพัดมานะ สังกะสีเฮาหักเข้าไปเลย บ่ฮู้ว่าสิแปลงอันขึ้นคืนได้หรือบ่เนาะ แล้วก็ให้บ่าวอ้ายตัดออกแปลงขึ้นคืน ป้า ผุ่นของอันเฟืองขึ้นไปอยู่ในสังกะสีเฮาพุ้นเนาะพี่น้อง <laughs> เต็มเลย ฝนก็บ่ตก อันດົນໆแหน่จักหน่อยกะเทินว่าตกแล้วกะเนาะ ตกประมาณ 10 นาทีนี่แหละ แฮงขนาด เฟืองเฮากะเปียกเลยเนาะพี่น้อง พอดีอันซุ่มๆแบบนี้แหละ ต่อไปคันงัวกินบ่เบิด เพิ่นก็สิออกเฮ็ดเฟือง ป้า พี่น้อง สาวสุขน่ะนอนอยู่ได๋ นอนอยู่ในเถียงนี่แหละ นอนหลิ้น แล้วบัดนี้คือสิเซือบหลับ คือสิเซือบหลับแล้วพัดพายุมา นี่ เปียกเบิดเลยเถียงเฮาทางเทิงเนาะ เก็บอิหยังเมี้ยนหยังก็บ่ทันพี่น้อง สาดเฮาอิหยังกะสาวสุขพับจนบ่ทัน สาวสุขลงไปเลย ถุงยุกถุงยางปิวเบิดพี่น้องเอ้ย ฝากระถังก็ปิว เมี้ยนหยังก็บ่ทัน สาวสุขคิดว่าอันกะต่าผักบั่วสาวสุขนี่นะ คิดว่าสิปิวไปเบิดแล้วบ่จักว่าซั่น เอ้า ตก สาวสุขเอาผักบั่วออกมาเตรียมว่าสิปลูก ผักบั่วที่ว่าเก็บปีกายนี่แหละพี่น้อง เก็บไว้แล้วว่าสิเอามาปลูกตอนหลังเกี่ยวข้าวแล้ว นี่เด้ เหลือส่ำนี้ เพิ่นอันเป็นหยังวะ เพิ่นแมง เพิ่นแบบว่าโว่ๆนะพี่น้อง มันบ่เป็นนะ สาวสุขสิซ่อมหัวผักบั่วไว้ปลูกพอดีเลย ฝนตกมาเมื่อกี้นี่ดินซุ่มแล้ว ลมพัดไปพัดมาเริ่มแห้งแล้วเด้ ป้า ฝนมาบาดเดียวจนว่าตกใจ สาวสุขกำลังเซือบหลับ มืนตาขึ้นมาว่า อ้าว ว่ะ ทั้งที่ตอนเช้าหาแดด แล้วพัดว่าเฮ็ดใดมีฝนตก ເດ້ ຂີ້ເມກດຳຢູ່ຫັ້ນເດ້ ຍັງມີຢູ່. ສາວສຸກໄດ້ຍິນສຽງລົດໄຖຫຼັງຈາກຝົນຕົກແລ້ວ ສຽງລົດໄຖເພິ່ນໄປຂົນເອົາເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບາງຄົນກໍກຳລັງກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ເນາະ ຝົນຮຳເຂົ້າເພິ່ນ. ບາງຄົນກະປັ້ນ ປັ້ນແລ້ວຍັງບໍ່ທັນຂົນເຂົ້າເອົາໄວ້ບ້ານຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຝົນຮຳຢູ່ທາງເທິງນີ້ແຫຼະ. ດີແຕ່ເຂົ້າເຮົາວິດກ່ອນແຫຼະ. ຕອນນີ້ກໍລົມແຮງເນາະ ນີ້ພັດສັງກະສີອະ. ສາວສຸກຊິຕັດປາຍຫົວຜັກບົ່ວເພື່ອໃຫ້ເພິ່ນປົ່ງງອກໄວພີ່ນ້ອງ. ສ້ອມແລ້ວຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ ໜານນ້ອຍໜຶ່ງ. ເພາະວ່າແມງກິນເບິດແຫຼະ ເຫຼືອໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ. ຕອນກູ້ຄືວ່າສາວສຸກກູ້ໄດ້ມີແຕ່ຫົວຕຶງໆ ງາມໆ ຄິດວ່າເພິ່ນແກ່ແລ້ວແຫຼະ. ເຫັນເອື້ອຍໝີເພິ່ນແຊັດມາວ່າມີຝົນຕົກເນາະ ສາວສຸກກໍຄິດ ປາດ ເຮັດໃດຝົນຈັ່ງຕົກເນາະ ເຮັດໃດເພິ່ນຊິໄຫຼເຮືອໄຟໄດ້ວ່າ ທາງຝັ່ງໄທ. ແຕ່ວ່າທາງສະຫວັນນະເຂດເຮົາຄືບໍ່ໄດ້ຕົກເນາະ ມື້ໄຫຼເຮືອໄຟ ມາຕົກມື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເຊື່ອບໍ່ໄດ້ເລີຍຍາມນີ້ ເຊື່ອຟ້າເຊື່ອຝົນບໍ່ໄດ້ເລີຍ ແດດຢູ່ດີໆ ເພິ່ນວ່າຝົນຕົກ. ຝົນຂີ້ເມກ ຍາມນີ້ຂີ້ເມກດຳເຊິ່ງໃສແຫຼະ ມັນກໍຢາກໄປຕົກຢູ່ຫັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຫຼາຍຄົນກະຊິກັງວົນຢູ່ນີ້ ກັງວົນແບບວ່າ ເຫັນແດດຢູ່ພັດວ່າກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວພັດວ່າຝົນຕົກ. ທາງອອກມາເຊໂນກະຍັງມີຫຼາຍທົ່ງຢູ່ທີ່ເພິ່ນກ່ຽວຍັງບໍ່ແລ້ວ ເຫັນເພິ່ນກ່ຽວຢູ່ ຮຳເຂົ້າເພິ່ນແຫຼະ. ປູກພໍບໍ່ໃຫ້ດັບແນວເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລະປີ ເຫຼືອສ່ຳໃດກໍປູກເອົາສ່ຳນັ້ນ. ຫົວນ້ອຍໆ. ແມ່ວ່າເພິ່ນເກືອບແລ່ນໜີພີ່ນ້ອງ <laughs> ຕອນລົມມານະ. ສາວສຸກພັດຢູ່ພີ້ ແມ່ວ່າເພິ່ນພັດລົງແລ້ວ ຈາກນີ້ເພິ່ນພັດຍ່າງໄປເຮືອນພຸ້ນ. ເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງມ້ຽນຫຍັງກໍເກືອບບໍ່ທັນ.
ປີນີ້ນີ້ຄືຊິໜາວແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ สาวสุขคิดว่า เบิ่งจากสถานการณ์แล้วนี่ ຄືຊິໜາວຂະໜາດ. ອາກາດປ່ຽນແປງບ່ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວສຸກເຄີຍເປັນໄຂ້ ສາວສຸກວ່າຊິໄປສີດວັກຊີນກັນໄຂ້ຫວັດໃຫຍ່ມາອີກເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ແບບວ່າພູມຄຸ້ມກັນເຮົາບໍ່ໃຫ້ເນາະ ເຮົາເຄີຍແບບໄຂ້ແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງ ຢ້ານມັນໄຂ້ງ່າຍອີກຫັ້ນນະ ວ່າຊິໄປຖາມແພດເພິ່ນວ່າເຂັມເທົ່າໃດ ສີດວັກຊີນກັນໄຂ້ຫວັດໃຫຍ່ນີ້ ເພາະວ່າອາກາດໜາວ ຄົນກໍໜ້າຊິແບບເປັນໄຂ້ຫຼາຍ ອາກາດແບບບຸດຮ້ອນບຸດໜາວຫັ້ນນະ. ຢູ່ຝັ່ງໄທຫາ ພີ່ນ້ອງ FC ເຄີຍໄປສີດບໍ່ເນາະ ເຂັມເທົ່າໃດຢູ່ຝັ່ງໄທ? ສີດກັນໄວ້ມັນຈຶ່ງບໍ່ເປັນ ຖ້າວ່າເປັນມາແລ້ວ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຊິເຊົາ. ເພິ່ນວ່າໄຂ້ຫວັດໃຫຍ່ກໍອັນຕະລາຍນະ ເພິ່ນວ່າໄຂ້ຫວັດໃຫຍ່ສາຍພັນໃໝ່ອະ. ສາວສຸກກະກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກໜັກລະ ຈັ່ງໄດ້ໄຂ້ ຍັງຈັ່ງໄດ້ດີຂຶ້ນ ເປັນໄຂ້ອະ. ມີເທົ່າແຕ່ຄະລຳແນວເຢັນ ເພື່ອບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນພິດໄອເນາະ. ໂອ້ ຂີ້ເມກດຳຄືລືຄືລື ມືດຄຶ້ມເຂົ້າອີກແລ້ວ. ປ້າ ສາວສຸກເຫັນຮູບໄຫຼເຮືອໄຟພີ່ນ້ອງ ຢູ່ອັນນະຄອນພະນົມ ເຖິງວ່າຊິບໍ່ໄດ້ໄປເບິ່ງ ກໍໄດ້ເບິ່ງນຳເພຈເນາະ. ປ້າ ເຮືອໄຟງາມຂະໜາດ ຂອງອຳເພີຫຍັງກໍ ສາວສຸກລືມລະ ໄດ້ລາງວັນທີ 1 ມີອຳເພີປ່າປາກ ອຳເພີອີ່ຫຍັງອີກ ງາມຂະໜາດເລີຍເນາະ ເພິ່ນເຮັດເຮືອໄຟນະ ເປັນຮູບອັນນາຍຫຼວງ ແລ້ວກະເປັນຮູບອັນພະທາດນຳເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືວ່າງາມ. ປ້າ ສົມເພິ່ນຊະນະເລີດອີ່ຫຼີເນາະ. ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າລາງວັນເທົ່າໃດ ລາງວັນໄຫຼເຮືອໄຟທີ່ວ່າຊະນະນະ 200,000 ບາດບໍ່ເນາະ ຫຼືວ່າເທົ່າໃດ ສາວສຸກກໍບໍ່ຮູ້.
ทางสะหวันนะเขตนะบ่มีพี่น้องไหลเฮือไฟ มีแต่ทางอันนครพนมเนาะ นครพนมเพิ่นไหลแหละ ทางท่าแขก เฮาอยู่เซิงนครพนม เฮาก็ได้เบิ่งเฮือไฟนำได๋ ส่วนอันสะหวันนะเขตนี่บ่ได้เบิ่ง บ่มีไหลเรือไฟ อยู่นครพนมเพิ่นไหลหา ทางท่าแขกที่ว่าเซิงหา เพิ่นก็จัดบุญเด้ ก็ได้เบิ่งไหลเฮือไฟทางฝั่งไทยนำ ก็งามแหละเนาะพี่น้อง ก็คักแหละเนาะ ได้เบิ่ง สาวสุขนี่ติเสียใจขนาดปีนี้บ่ได้ไปเบิ่งไหลเรือไฟ ปีกายนี่ก็บ่ได้ไป <laughs> ปีหน้าจั่งใดก็ขอให้ได้ไปเนาะพี่น้อง อยากไปเบิ่งไหลเรือไฟงามๆ อยู่แคมของนครพนม แต่ก็บ่ฮู้สิเข้าถึงหรือบ่ เพราะว่าคนป้อมาเที่ยวหลาย เห็นเพิ่นถ่ายลงนะ แบบเอาโดรนขึ้นไปถ่าย คนนะเต็มเลยริมแคมโขงหั้นนะ เพิ่นไปรอเบิ่งไหลเรือไฟตั้งแต่ประมาณ 4-5 โมงแลงบ่จัก แบบว่าเพิ่นย้านบ่ทันสถานที่เนาะ เพิ่นกะไปจองแต่เว็นๆ แล้วกะที่พักอิหยังก็คือว่าเต็มแต่หัวทีเนาะ เห็นผู้ใดไปก็ว่าบ่มีที่พัก บ่มีที่พักพี่น้อง แล้วกะมีแบบเน็ตไอดอลบ่ อิหยังบ่มาหลายเนาะ เพิ่นกะจองที่พักไว้ตั้งแต่ต้นเดือนพู้นแหละ มันจึงมีที่พัก ที่จริงนะ นครพนมสาวสุขไป แถวริมทางแถวอิหยัง มีที่พัก มีอันโฮงแฮมที่ว่าใหญ่เนาะพี่น้อง ก็หลายแห่ง แต่ว่าป้าเต็มเสยเนาะ บ่พอ โฮงแฮมที่ว่าแบบใหญ่ๆ มีประมาณ 100-200 ห้องก็เต็ม คนมาเที่ยวหลายขนาด ซ่อมแล้วก็ได้ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง ได้หน่อยหนึ่ง กะอย่ามัน ได้ส่ำนี้ก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ กาบเพิ่นบากหลายๆ แมงสาบกินนะพี่น้อง เมื่อกี้นี้เห็นแมงสาบไต่ออกมาโตหนึ่ง โตน้อยก็บ่ใหญ่ปานใด โอ้ พี่น้อง ขี้เมฆดำมาเด้ ยังเสิงเฮาอยู่ ลมแฮงขนาดเลย หลังจากฝนตกแล้ว เพราะว่าแดดออกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สภาพอากาศบ้านสาวสุขกะประมาณนี้เลยในมื้อนี้เนาะ แปลกแฮงเนาะพี่น้อง <laughs> แบบว่าบ่คิดว่าสิมีพายุฝนมาแบบกะทันหัน เฮาก็เลยตกใจหั้นนะ จนว่าสังกะสีเฮาลงแบบนั้นเลย ที่จริงสังกะสีนี่ก็มีความแข็งอยู่เด้ แข็งกว่าสังกะสีอันนี้ อันอีหยังก็เมทัลซีนได้ตัวนี้ ที่ว่าเหลือเฮาสร้างบ้าน เฮาก็เลยเก็บมาใส่นี่เนาะพี่น้อง กะหักบุ้มลงเสย แล้วจึงให้บ่าวอ้ายเพิ่นเบ็ดๆ ขึ้น แล้วก็ตัดออกเนาะ ให้มันเพียงกัน มันจึงบ่หัก ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขแหน่เด้อ สบายดีเด้อ บ๊ายบาย